นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตากล้องวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้องเขต 1 หมู่ที่ 1 ที่ 4 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 และที่ 9 โปรดเลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์ 10 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
10 เบอร์ 10 ผู้สมัครกลุ่มตากล้องก้าวหน้าอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตากล้อง 4 สมัย ซื่อสัตย์จริงใจ รับใช้บ้านเกิด กิจกรรมดี กีฬาเด่นเน้นพัฒนา ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาท้องถิ่นให้ดีและเจริญยิ่งยิ่งขึ้น โปรดเลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ใจมุ่งมั่น จริงจัง และจริงใจ กล้าคิด กล้าทำ ใจถึงพึ่งพาได้ถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นักพัฒนาที่กล้าคิด กล้าทำ คนตรง จริงใจ ไม่ถือตัว พบง่าย ใช้คล่อง เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เป็นสทเขต 1 โปรดกา เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 เลือกสทเข้าคูหา บัตรสีชมพู กา เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 เพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อประชา เพื่อพัฒนาตากล้องให้ก้าวไกล ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง โปรดเลือก นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์กา เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตากล้องเขต 1 ซื่อสัตย์และจริงใจ ชอบพัฒนา จิตอาสา ตรงไปตรงมา ต้องเบอร์ 10 เลือกตั้งสทปีนี้ต้องพิจารณา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เลือกคนดี มีประสบการณ์ พร้อมทำงานทันที เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้องเขต 1 โปรดเลือก นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์ กา เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ผู้สมัครกลุ่มตากล้องก้าวหน้า พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชน เท่านั้น เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์กา เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้องเขต 1 โปรดเลือกนายสมพงษ์มารุ่งหรือพงษ์กาเบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 เลือกสทบัตรสีชมพูกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 28 มีนาคมเข้าคูหา กาเบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี